นิมนต์เลยครับ
แวบเดียว นะครับ
เรายิ้มดีดี
อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตก็คือปางป่าเลไลนะครับ จากดูที่ดูสันนิษฐานเนื้อเนี่ยเนื้อเก่ามากครับ
ครับ
242483 ประมาณนี้ ได้จาก
มองไม่เห็น
กุ วัดชุมนุมสงฆ์
มองไม่เห็นตรงปะ
กุวัดชุมนุมสงฆ์เนี่ยที่ตรงข้ามวัดป่าเลไลเนี่ย
ชุมนุมสงฆ์
อืม
แล้วคราวนี้กุชุมนุมสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อชิ้นเก่า เป็นเขาเรียกว่ากระแพงศอกที่หักหักงอๆน่ะหลวงพ่อถิ่นท่าน
อืม อืม อืม
เก็บ มาแล้วทำพระไว้ชุดหนึ่ง โดยใช้คนที่หล่อเนี่ยเป็นสมัยประมาณเป็นเด็กวัดชื่อคุณวิทยาที่อยู่หลังวัดเนี่ยแล้วก็หล่อกันคือมีพิมพ์อะไรตรงเนี้ยถ้าดูลักษณะเนี่ยเป็นพิมพ์ที่วัดป่าเราเคยมีจะเป็นดินเผา
อืม
แล้วพอเป็นดินเผาแล้วเนี่ยก็เอาตรงนั้นมากดแล้วใช้เนื้อเก่าเนี่ยมาหล่อ
อืม
นี่ก็ลองฟัง
สังเกตคือจากข้างหลังเนี่ย
อาจารย์หลวงพี่พูดอยู่คนเดียว
หนึ่งถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยยุบคือรอยยุบย่นของเนื้อเป็นเนื้อเก่าแต่ถ้าถามว่าเนื้อถ้าเป็นกุเลยมันจะไม่มีเป็นรอยจีวร
อืมเป็นไปได้
เพราะตรงนี้คือเวลาเรามาหล่อปุ๊บนะ
ใช่ใช่รอยผ้ารอยผ้า
สมัยก่อนเด็กวัดใช่พอหล่อปุ๊บเราวางที่จีวร
ก่อน รอยผ้ารอยผ้าใช่ใช่ใช่
รอยผ้ารอยผ้ารอยผ้านะครับ
ใช่ใช่
แล้วคราวนี้
ผมดูอยู่
กลับแล้วตรงนี้ก็เลยว่า
รอยผ้า
แต่ทำไมพระถึงได้เก่าก็เนื้อเก่าไง
เอาเนื้อเก่ามาทำ
เนื้อเก่าเอามาทำ
เนื้อเก่ากุวัดชุมนุมสงฆ์นะครับตรงนี้การันตีว่าเป็นพระในยุคของหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับ ดีนะดีโตเซนโตและธรรมเมนะโตสัทธาเวติเววเลโตสังฆกาติชันตุนังโตสัตติตังนะมามิหังสาธุเพียง
แต่เนื้อ
สาธุสาธุสาธุโอ้ดี
อ่ะ
สาธุครับจบคลิป
ดีดี
คือ
นี้ครับอาจารย์พระครูโสพล
หมายถึงว่าเนื้อเนี่ยนี้
วีรานุวัฒน์ด็อกเตอร์นะครับก็วินิจฉัยนะครับเรื่องหลวงพ่อโตชินเขียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง
จบไป